สวัสดีครับ หากทุกท่านเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนข่าวสารและเรื่องราวดีๆกับทางช่องของเราด้วยนะครับ ขนลุกย้อนคำทำนายหมอปลายพรายกระซิบเตือนไว้ก่อนเกิดไฟไหม้ผับ ขนลุกย้อนคำทำนายหมอปลายพรายกระซิบเคยเตือนไว้ก่อนแล้วก่อนจะเกิดเหตุการณ์ไฟไหม้ผับชลบุรีโดยเป็นคำทำนายเตือนเหตุร้ายในช่วงครึ่งปีหลัง 2565 จากกรณีเกิดไฟไหม้ผับชลบุรีเมื่อ 4 สิงหาคม 2565 ที่ผ่านมาส่งผลให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บเป็นจำนวนมาก ทั้งนี้ เมื่อย้อนกลับไปดูคำทำนายหมอปลายพรายกระซิบ เคยทำนายดวงครึ่งปีหลัง 2565 เตือนก่อนเกิดเหตุไฟไหม้ผับชลบุรี Mountain B ว่าครึ่งปีหลังจะมีเหตุเกี่ยวกับน้ำและไฟ ขนลุกย้อนคำทำนายหมอปลายพรายกระซิบเตือนไว้ก่อนเกิดไฟไหม้ผับ ก่อนหน้านี้หมอปลายพรายกระซิบเคยเตือนในช่วงครึ่งปีหลังว่าสิ่งที่กลัวคือเรื่องของน้ำไม่รู้ว่าน้ำอะไรจะมีน้ำกับไฟมาอีกแล้วไฟน่าจะเป็นที่เล็กๆที่ควันขโมงได้พอสมควรหรือโรงงานแต่ไม่ใช่พื้นที่ป่าเลยมองว่าเหมือนที่เล็กช่วงนั้นก็อาจจะเยอะหน่อยส่วนเรื่องของน้ำน่าจะเป็นน้ำจากฝนและน้ำที่เก็บไม่ดีน้ำทะลักน้ำนองจะมาอีกปัญหาเดิมๆเลย ช่วงตุลาคมและพฤศจิกายนจะมีปัญหาการศึกษาการท่องเที่ยวที่คนจะเริ่มหันมาโทษการจัดการความปลอดภัยไม่ดี ถ้าท่านพูดเรื่องของความปลอดภัย เรื่องของคน ไปเที่ยวหรือต่างชาติเข้ามาแล้วมีการเสียชีวิตหรือมีอะไรที่ไม่ควรจะเกิดขึ้น ที่เห็นอีกรอบคือเรื่องของเครื่องบิน ช่วงประมาณปลายปี การบินมีปัญหาเครื่องบินมีเหตุมีทีๆประมาณ 3-4 เรื่องทั้งในและนอกประเทศอาจารย์โอเล่เตือนปี 2566 โรคใหม่มาแรงกว่าโควิด เปลี่ยนแปลงการเงินครั้งใหญ่แนะธุรกิจที่พลิกฟื้น 15 วันนี้ต้องระวังเป็นอย่างยิ่ง วันที่ 1-15 มกราคม 2566 อาจารย์โอเล่เตือน 2566 ระวังโรคใหม่แรงกว่าโควิดเปลี่ยนแปลงการเงินครั้งใหญ่ปลายปีแนะธุรกิจที่จะกลับมาพลิกฟื้น ตี 10 เดย์เผยคลิปอาจารย์โอเล่เตือนต้นปี 2566 ภาพรวมดวงเมืองโรคระบาดเศรษฐกิจ โดยอาจารย์โอเล่เตือนดาวมฤตยูกลับคืนเข้าราศีเมษซึ่งเป็นดวงเมืองต้องรอดาวมฤตยูก็จะกลับมาคืนราศีพฤษภเช่นกันแต่ช่วงวันที่ 1-15 มกราคม 2566 ต้องระวังเป็นอย่างยิ่ง ไม่ใช่แค่ดาวมฤตยู ดาวราหู ดาวลุ่มหลง จะลงทุนอะไรนั้นก็ต้องระมัดระวัง โดยเฉพาะปีหน้าต้นปีเศรษฐกิจประเทศ ต้องใช้จ่ายระมัดระวัง ตั้งสติในการใช้เงินช่วง 15 วันนี้ ดาวเสาร์ทำมุมเป็นเกษตร ทำให้ธุรกิจอิฐหินดินปูนทราย รวมถึงเกษตรกรรมจะกลับมาพลิกฟื้นครึกครื้นกัน อาจารย์โอเล่กล่าวอีกว่า อีกเรื่องใกล้ตัวโรคภัยไข้เจ็บ โรคอุบัติใหม่ จะมีโรคที่แรงกว่าโควิดอยู่รอบบ้านของเรา ต้องระวังไม่ให้เขาเข้ามา ขึ้นกับทุกคนไม่ได้ขึ้นกับดวงชะตา ขึ้นกับสติการใช้ชีวิตของเรานั้น อย่างมีสุขอนามัย แต่เราหนีไม่พ้นแน่ในวิกฤตรอบต่อไปนั้น ไม่ได้ให้ตื่นตระหนก ให้ระวัง เรื่องของเงินเงินทองทองเศรษฐกิจปี 2566 คุณจะได้รับเรื่องของการเงินที่คุณไม่เคยคิดมาก่อน ช่วงปลายปีของการเข้าสู่ระบบเงินใหม่ ของโลกนั้น การเปลี่ยนแปลงการเงินของโลกครั้งยิ่งใหญ่ ในปีกระต่ายเต้นครั้งนี้เป็นต้นไป ถามว่าการเปลี่ยนแปลงการเงินที่ดีหรือไม่ ประเทศไทยมีพระสยามเทวาธิราช มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองอยู่นั้น แต่เราต้องปรับตัวเรื่องระบบธุรกิจของเราเช่นกัน เพราะปลายปีการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ 50 ต่อ 50 ภิกษุณีปายเผยดวงชะตาปี 2566 เตือน 5 เหตุการณ์ต้องระวัง หมอปลายพายกระซิบเผยดวงชะตาปี 2566 เตือน 5 เหตุการณ์ต้องระวังมีเรื่องราวโศกนาฏกรรม เรื่องเกี่ยวกับไฟ เรียกได้ว่าเป็นที่จับตามองกับคำทำนายดวงชะตาของภิกษุณีปายหรือหมอปลายพรายกระซิบ หลังจากที่ก่อนหน้านี้มีเหตุการณ์เกิดขึ้นตรงกับคำทำนายที่ทำนายไว้หลายๆครั้ง ล่าสุดได้เผยคำทำนายดวงชะตาปี 2566 เตือนถึงเรื่องราวที่ต้องระวัง 5 เหตุการณ์ 1. จะมียักษ์ตนหนึ่งออกมาอาละวาด เป็นผู้ชายร่างใหญ่ติดอาวุธ วงเล็บไม่แน่ใจว่าเคยมีสีมาก่อนหรือไม่ จะเกิดโศกนาฏกรรมค่อนข้างรุนแรง ที่เกิดจากลูกอมราคาถูก หรือปัญหาสภาวะทางการเงินทำให้ความเครียดเกิดขึ้นในต่างจังหวัดจนกลายเป็นข่าวใหญ่ จะมีคนตายประมาณหลักสิบ ช่วงเดือน 1 ถึงเดือน 3 2. ยานพาหนะ4ล้อจะเกิดการง่วงนอน ความคึกคะนองทำให้เกิดอุบัติเหตุ มีคนเสียชีวิตมาก ในช่วงต้นปี 3. จะได้รับสิ่งใหม่ๆจากประเทศใหญ่ ที่เปิดแพร่กระจายในเดือน 1 ถึงเดือน 3 ยังไม่มีโรคที่น่ากลัวเท่าเดือน 6 ถึงเดือน 7 โดยที่เรานั้น จะได้รับจากประเทศใหญ่ที่เปิดมือกำแพงยาว จะมีคนเสียชีวิตแต่จะไม่ถูกวินิจฉัยว่าเป็นโควิดแต่เป็นโรคเกี่ยวกับปอด 4. ในช่วงปีใหม่มีเรื่องราวเกี่ยวกับไฟ จะเป็นลักษณะที่โล่ง มีลักษณะทรงสี่เหลี่ยมมีความคล้ายเวที มีคนล้นออกมาจะมีควันเปลวไฟจากอุปกรณ์วงเล็บที่ไหนอึดอัดคนเยอะให้หลีกเลี่ยง 5. ในช่วงปี 66 ถึงปี 67 เป็นปีแห่งไฟ ไม่ว่าจะเป็นภูเขาไฟ จะมีการระเบิดใต้น้ำประเทศที่มีภูเขาไฟเยอะๆให้หลีกเลี่ยงโปรดใช้วิจารณญาณกันด้วยนะครับคำทำนายอาจารย์โอเล่อีก7 เดือนจะเกิดธรณีพิบัติหลังคำทำนายบุคคลสำคัญเป็นจริง ย้อนคำทำนายอาจารย์โอเล่ญาณสัมผัสหลังเคยพยากรณ์ว่าจะมีบุคคลระดับโลกจากไปถึง3คน พร้อมเกิดภัยธรณีพิบัติครั้งใหญ่ฆ่าชีวิตมนุษย์เรือนแสน จากกรณีคำทำนายของอาจารย์โอเล่ญาณสัมผัส นักพยากรณ์ดวงชะตาชื่อดังที่ก่อนหน้านี้ออกมาพยากรณ์ว่าจะมีคนสำคัญระดับโลกจากไปในช่วงเดือนสิงหาคมก่อนต่อมาหลังจากเดือนสิงหาคมได้ไม่นานก็เกิดข่าวร้ายสมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่2สวรรคตด้วยพระชนมายุ 96 พรรษาโดยเพิ่งทรงเฉลิมฉลองครบรอบ 70 ปีในพระราชบัลลังก์ไปเมื่อต้นปีที่ผ่านมา โดยหนึ่งในคำพยากรณ์ที่หลายคนก็จับตามองก็คือ อีก 7 เดือนข้างหน้าประมาณเดือนมีนาคมถึงเดือนเมษายน 2566 นั้น จะเกิดภัยธรณีพิบัติครั้งใหญ่ฆ่าชีวิตมนุษย์เรือนแสนเทียบเท่ากับสึนามิญี่ปุ่นสึนามิภูเก็ตอย่างที่อาจารย์โอเล่ได้พยากรณ์ไว้หรือไม่ และผู้มีชื่อเสียงระดับโลกอีก2คนที่จะจากไปจะเป็นใครซึ่งเรื่องนี้ก็แล้วแต่ความเชื่อและวิจารณญาณของแต่ละท่านด้วยดาวมฤตยูย้อนกลับหมอบอยเคลียร์ชัดเปิดคำทำนาย6ราศีเตรียมรับมือ เกิดการเคลื่อนย้ายของดวงดาวอีกครั้งซึ่งเป็นดวงดาวที่เคยเคลื่อนย้ายไปแล้วก่อนหน้านี้อย่างดาวมฤตยูซึ่งครั้งนี้เป็นการเคลื่อนย้ายย้อนกลับ ซึ่งทางการพยากรณ์ตามตำราโหราศาสตร์ความเชื่อได้มีคำทำนายชี้ไว้โดยทางหมอบอยเคลียร์ชัด นักพยากรณ์ดังได้ออกมาเปิดเผย เล่าการคำนวณว่า จะกระทบกับ6ราศีให้เตรียมรับมือกันด้วย มีรายละเอียดดังกล่าวดังต่อไปนี้ ก่อนที่จะไปชี้ผลคำทำนายว่าดาวมฤตยูเดินย้อนกลับ จะเกิดความเปลี่ยนแปลงอะไรกับ6ราศีบ้างขอย้อนกลับไปที่คำทำนายของหมอบอย ก่อนหน้าเกี่ยวกับเหล่าคนที่เกิดใน6ราศีต่อไปนี้นั้น ยิ้มรับได้เลยว่า 101% รับศึกหนักผ่านเรื่องแย่ๆมามากพอแล้ว ส่งท้ายปีนี้เงินเข้ารัวๆล้นบัญชีงานใหม่ๆโปรเจกต์ใหญ่ๆธุรกิจก้าวหน้าดวงมีเกณฑ์ได้เป็นเจ้าของบ้านรถแก้วแหวนเงินทอง ปังหนักมากลงมือเลยทำแล้วไม่กินแห้วรวยไม่รู้จบสยบศัตรูสวยลากไส้เสน่ห์แรงยันเงา มาแบบเต็มคาราเบล ส่วนคำทำนายของการเคลื่อนย้ายเดินย้อนกลับของดาวมฤตยู ผลทำนายพยากรณ์ของหมอบอยได้ให้ข้อมูลผ่านทางแพลตฟอร์มออนไลน์ไว้ว่าปุ๊บปั๊บรับทรัพย์รวยไม่คาดฝันดาวมฤตยูเดินย้อนกลับเข้าราศี1ธันวาคม65เป็นดาวแห่งการเปลี่ยนแปลงปฏิรูปวิวัฒนาการก้าวหน้า ต่างประเทศไอเดียความคิดสร้างสรรค์พลิกล็อกส่งผลราวอย่างปาฏิหาริย์ เงินเข้ารัวๆมีโชคใหญ่ฉับพลันฟ้าเปิดดวงเปิดดวงเฮงยืนหนึ่งอย่างแน่นอน ได้แก่ 1 ราศีตุล 2 ราศีเมษ 3 ราศีมิถุน 4 ราศีกรกฎ 5 ราศีสิงห์ 6 ราศีมังกร ทั้งนี้เรื่องของความเชื่อเป็นเรื่องส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลอย่างถี่ถ้วนขอให้ทุกท่านมีความสุขและมีพลังในการทำงานในปัจจุบัน